หม่องชิตตูเป็นกะเหรี่ยงเทาเนี่ยเธอดูเขาแต่งตัวขนาดนี้เขาไม่มีกองกำลังไง ม่านเขาทองกว่าม่านเธออีกนะ
อ่า
<laughs> กะเหรี่ยงเทาเขาบอกว่าคนนี้เป็นผู้คุมกำลัง BGF หรือ KNA เป็นผู้ร่วมลงทุนสร้างเมืองชเวโกโกร่วมกับเสอจื้อเจียงเขาหักหลังกะเหรี่ยงด้วยการเข้ากับทหารเมียนมา น่ะเห็นไหม ไปหักหลังด้วยกันแล้วก็เป็นลูกน้องทหารเมียนมาก็คืออยู่กับล่างกุ้ง ควบคุมชายแดนเคยหักหลังทหารเมียนมาแล้วเข้ากับกะเหรี่ยงเมื่อรู้ว่าเพลียงพล้ำสุดท้ายกลับไปสวามิภักดิ์เมียนมาแล้วก็หลังจากถูกขยี้กล่องใจคือเมียนมาทุ่มลงไปที่ชเวโกโกกับ KK Park รัฐบาลเมียนมาเนี่ยรัฐบาลร่างกุ้งเนี่ยเรียกชเวโกโกกับ KK Park ว่าเมืองบาป
อืม
นะเมืองบาป ใครเป็นผู้กุมอำนาจในเมียวดี หม่องชิตตูเนี่ยเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญในการลงทุนสร้างเมืองสแกมเมอร์สเวโกโก KK Park พื้นที่อื่นๆรวมกับกลุ่มนายทุนจีนเทาผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกะเหรี่ยง KNA ชื่อใหม่และชื่อเดิมคือ BGF กะเหรี่ยงจอมหักหลังคนนี้แจ้งเกิดจากการหักหลังกะเหรี่ยงด้วยกันเองหม่องชิตตูเดิมเคยเป็นทหารในกองทัพ KNU ใครได้ยินไหม KNU
อืม
คือกองทัพของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงเป้าหมายคือปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยงด้วยการสร้างเขตปกครองตัวเองอย่างอิสระรบกับกองทัพเมียนมามาโดยตลอดมีการทำงานในเชิงการเมืองและมีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองชิตตูเป็นชนชาติกะเหรี่ยงที่ร่วมกับ KNU มาตลอด KNU นี่ดังมากนะ
อืมโบเมียใช่ไหมแต่ก่อนเนี้ยนายพลโบเมียนะอ่าอ่า
จนกระทั่งปี โบเมียจนทั้งปี 2538 เกิดความขัดแย้งในกลุ่มกะเหรี่ยงผู้นำกะเหรี่ยงชิตตูจึงนำพรรคพวกส่วนหนึ่งแยกตัวออกมาตั้ง DKBA คือกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธ
อืม
เพื่อประชาธิปไตยนะร่วมกับกองทัพเมียนมา SAC คือตัดมาดอเลยมีข่าวว่าเขานำกองกำลังกะเหรี่ยงที่ค่ายอพยพในปี 2541 แผ่อิทธิพลในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของเมียนมาเขตจังหวัดเมียวดีติดกับชายแดนไทยนะในปี 53 หม่องชิตตูรับข้อเสนอกองทัพพม่าตั้งกองกำลัง BGF ซึ่งย่อมาจาก Border Guard Force แยกตัวเองออกมาจากกลุ่ม DKBA รับเงินเดือนและสวัสดิการกองทัพพม่านี่คือหักหลังกะเหรี่ยงด้วยกันมีหน้าที่ควบคุมความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนนะคนนี้นะคนนี้ที่เราบอกจะออกหมายจับเนี่ยนะและรับเงินจีนเทาส่งเข้ากระเป๋ากองทัพเมียนมาในปี 61 แล้วๆนี้เองท่านผู้ชมในปี 61 เนี่ยกัมพูชากวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งอยู่ที่ศรีหนุวิล ทำให้นายเสอจื้อเจียงเจ้าพ่อจีนเทาอยู่ไม่ได้ย้ายฐานและร่วมกับหม่องชิตตูลงทุนใหญ่สร้างเมืองชเวโกโกในพื้นที่ตอนเหนือของเมียวดีจากนั้นไม่นานก็สร้างอีกเมืองหนึ่งใกล้ๆกันคือ KK Park เป็นเมืองสีเทาอีกเมืองหนึ่งฝั่งทิศใต้ของเมียวดีแล้วก็เจ้าพ่อขบวนการอาชญากรรมใต้ดิน 14K ที่เรียกว่าไอ้ฟันหลอซึ่งเป็นอาชญากรระดับชาติถูกขึ้นบัญชีดำในอเมริกาและอังกฤษก็อยู่ในนี้ หม่องชิตตูเป็นผู้คุมกองกำลังประสานผลประโยชน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในพื้นที่สีเทาสีดำริมแม่น้ำเมยคือคุมที่ริมแม่น้ำเมยโดยมีรายงานว่าหม่องชิตตูส่งผลประโยชน์มากกว่า 30% กลับกองทัพเมียนมามอบเงินเดือนดูแลกำลังพลมากกว่า 8,000 คนซึ่งเงินเหล่านั้นมาจากเงินสีเทาและได้รับการชื่นชมจากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำเมียนมาว่ามีผลงานด้านการทหารดีเยี่ยมในปี 65 หยุดตรงนี้ก่อนมินอองไลน์เนี่ยถ้าไปถามถ้าเมื่อ6 เดือนที่แล้วปีที่แล้วไปถามทักษิณรู้จักมินอองไลน์มั้ยสีกัน
สีกัน
แล้วถ้ามึงสีกันมึงจับไอ้หม่องนี่ไม่ได้ล่ะปล่อยให้ไอ้หม่องเนี่ยมันรีดเงินคนไทยไปตั้งเท่าไหร่รีดเงินคนจีนไปเท่าไหร่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนตอนนี้มีปัญหาก็เลยว่ามึงว่าซีกันไง
อ่า แต่ว่าไอ้หม่องชิตตูซีกว่าเพราะส่งเงินให้มินออนไลน์ด้วย
มึงไม่ได้ส่ง <laughs> ก็บอกว่าเกมยึดเมียวดีเนี่ยมันพลิกผันเพราะหม่องชิตตูคือในปีเดือนเมษายนปี 67 นี่เองกองทัพกะเหรี่ยง KNU กับ PDF ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาไปยึดเมียวดีได้จำได้ไหมตอนนั้นโยปีนั้นอะ
อ่าอ่า
โยนระเบิดกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มคนกะเหรี่ยงเนี่ยตอนนั้นตื่นเต้นยินดีที่สามารถยึดค่ายพม่าได้ นั่นเป็นเพราะหม่องชิตโตเห็นว่าช่วงก่อนหน้านั้นฝ่ายต่อต้านกำลังรุกคืบฝ่ายรัฐบาลเมียนมาเพลี่ยงพล้ำแพ้ในหลายสมรภูมิแต่ตอนนั้นเนี่ยวิ่งมาอยู่เมืองไทยเยอะมากนะแล้วลุงตู่นี่แหละให้ทหารไทยเนี่ยไปช่วยเหลือนะคะจนเดือนมกราคมปี
อืม
67 หม่องชิตตู กับผู้นำ BGF ประกาศถอนตัวจากรัฐบาลเมียนมาคือแยกตัวออกจากมินออนไลน์ไม่รับเงินเดือนและสวัสดิการจากรัฐบาลถอนออกจากพื้นที่ยุทธศาสตร์แล้วประกาศวางตัวเป็นกลางไม่เข้ากับฝ่ายต่อต้านไม่ภักดีกับมินออนไลน์แล้วตั้งกองกำลังใหม่ชื่อว่า KNA ทำให้ฝ่ายต่อต้านแล้วก็ทำให้ฝ่ายต่อต้านนี่เนี่ยเข้ายึดเมียวดีกลับคืนมาได้หลังจากยึดค่ายผาซองได้ไม่นานเมียวดีถูกโจมตีที่เครื่องบินรบจากทหารพม่าถ้าท่านผู้ชมจำไม่ได้ตอนนั้นนี่นะคะคือกระเด็นมาฝ่ายไทยเลยนะ
อ่า
ซึ่งหม่องชิตตูประกาศว่าไม่ยอมพื้นที่ต่อไปเมีย พื้นที่ต่อไปทางด้านของมินออนไลน์เลยโจมตีชเวโกโกหัวใจของหม่องชิตตู แล้วก็โจมตีเคเคปาร์คแหล่งเงินแหล่งทองจังหวะนั้นเองกลุ่มต่อต้านอื่นๆที่อยู่ฟากเดียวกับเมียวดีก็เลยทำให้เกิดการอลหม่านไปหมดเลยและหม่องชิตตูก็ทรยศต่อกะเหรี่ยงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยการเอาเลยวะระเบิดมามากเกินเราอำนวยความสะดวกกับทหารเมียนมาแล้วกันยึดค่ายผาซองได้
อืม
ปลดธงกะเหรี่ยงได้เมียวดีกลับสู่สภาพเดิมคืออยู่ภายใต้รัฐบาลเมียนมาทันทีที่เมืองบาปชเวโกโกและเคเคปาร์คถูกจ้องจากรัฐบาลจีน รัฐบาลไทย โดยเฉพาะหลังจากซิงซิงนักแสดงจีนถูกหลอกข้ามไป หม่องชิตตูรับบทคนดีออกมาหน้าสื่อเรียกประชุมทำท่าขึงขังและเมืองไทยเองก็เหมือนกันโดนบีบจากจีนแล้วก็เลยทำให้ ซิงซิงถูกปล่อยออกมาแต่ยังมีบางคนที่ยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วกลับมาจากประเทศไทยรัฐบาลไทยนั้นเอาซิงซิงออกมาตัดน้ำตัดไฟเพื่อเอาใจจีนหลังจากที่ไม่เคยทำมาก่อนและหลังจากที่เขาขอร้องมาเป็นเวลาปีแล้ว เขาทำทุกอย่างเพื่อแสวงหาตอนนี้หม่องชิตตูเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรอย่างไรแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยอยู่ใครก็ได้
อืม
อยู่กับกะเหรี่ยงด้วยกันก็ได้
ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์
อยู่กับมินออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวช่วยมินออนไลน์เดี๋ยวช่วยกะเหรี่ยงขึ้นอยู่กับผลประโยชน์แล้วไอ้นี่เนี่ยมันร่วมกับ เจอเจียง ก็คือคนจีนเทาที่หนีออกมาจากสีหนุวิลสองคนเนี้ยถูกรัฐบาลจีนเนี่ยหมายตาหมายหัวเอาไว้และทีนี้อเมริกาก็เลยทรัมป์วันนี้ไม่เหมือนกับ
อืม
ที่แล้ว
ไบเดนอืม
ทรัมป์นี่บอกว่าเฮ้ยเราไม่เอาสงครามยูเครนเว้ยเฮ้ยเราไม่เอาพวกแบบว่าคนที่มาคลอดลูกอยู่ในบ้านเราเว้ยอเมริกาแกนเพราะนั้นเฮ้ยยูเซตมึงจะไปลบอะไรใครที่ไหนไม่ลบกูพ่อค้ากูขายของอย่างเดียว
อ่า อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ ปัญหาเกิดขึ้นที่ร่างกุ้งเมียวดีและ ตรงข้ามกันกับ ฝั่งเราอะฝั่งแม่สายอะ
อืม
แล้วยังไง คือตอนที่ซีซีอะตอนที่บ้านเราไปรับซีซีออกมาซิงซิงออกมาซิงซิงออกมา
ซิงซิงดาราจีน
เธอรู้ไหม ในพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงของเราบอกว่าเจอคนจีนเทาถูกจับอยู่ในตึกนั้นอะเป็น500-600 คนเลย
อืม
เขานึกว่ามาปล่อยเขาหมด เอาซิงซิงมาคนเดียว แล้วคนหนึ่งมันมีคนหนึ่งซึ่งมันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเหมือนกันที่ว่าหายไป3 เดือนอ่ะซิงซิงบอกว่าน่าจะเห็นอยู่ในนั้น
อืม
เนี่ยแหละที่จีนถึงได้ส่งคุณนี่ขึ้นมาคุณจีนคนนี้มาแล้วมากัน30 คน เราตั้งออฟฟิศอยู่ในนี้เลย
อืม
คือเราก็เลยต้องตัดน้ำตัดไฟแล้วก็เตอะดะเตอะตะนั่นนะ
ก็ที่ คนจีนเขาคุยกันในโซเชียลของจีนว่าตอนแรกก็ไม่มั่นใจใช่ไหมพอซิงซิงปล่อยมานี่เขายิ่งไม่มั่นใจเข้าไปใหญ่เลยเหมือนกับว่ามันรู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่า ทำไมถึงปล่อยมาแป๊บเดียวปล่อยกันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นๆยังไม่ได้รับการปล่อยตัว
อืม อืม